โอ้โห 4 ตัวนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ จะมา กอกหนูนะครับ จะมาหาหนูตอนกลางวันนะครับ ก็ตอนนี้เห็น รูหนูนะครับ เห็นทางหนูนะครับ ไว้ก็เลยว่า จะมา ใช้น้ำกอกเอานะครับ นี่นะครับ คือเห็นรูแล้วนะครับ รอยกินข้าวโพดเยอะเลยนะครับ ก็วันนี้จะมากอกเอาเลยนะครับ ไม่ต้องรอดักครับ ก็เราจะกอกน้ำเลยนะครับ เงียบกิ๊บ เห็นหัวแล้วครับ หัวเริ่มจะโผล่ออกมาแล้ว มาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ มาแม่ โอ้ โอ้ โอ้ยหนูน้อย โอ้ อุ้ย หลายตัวเลยครับท่านผู้ชม กูจะฆ่ามันดีหรือเปล่า อันนี้เขาเรียกเป็นหนูครัวนะครับเพราะว่ามันจะอยู่หลายตัวนะครับ หนูครัวหนูเป็นครอบครัวนะครับ แต่ตัวมันยังเล็กนะครับ โอ้โห สี่ตัวนะครับ จับ เอายังไงดีครับท่านผู้ชมครับ จะจับดีหรือเปล่านะครับ นี่ไอ้แมงหนึ่งตัว นี่กำลังโผล่หน้ามา มาโผล่มา เห็นไหม มา โอ้ มาโผล่มา เป็นยังไง คว้าไปคว้าดีไหม โอ้ยตัวเล็กไปเว้ย อันนี้เหยียบอยู่นะครับแต่ยังไม่ตายนะ หนูก็ตัวเล็กนะครับ นี่นะครับรอยกัดกินข้าวโพดนะครับ ไปไหนแล้วนี่ มาให้จับซะโดยดี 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 โอ้ยหนูน้อย นี่นะครับ นึกว่าตัวใหญ่นะครับ ยังเป็นหนูรุ่นๆอยู่เลยนะครับ ตกใจชาวโลก โอ้มันตัวเล็กไปนะครับ แม่เขายังน่าจะไม่ออกแล้วนะครับ ดูแล้วคงต้อง ปล่อย ถ้าตัวใหญ่ก็จะได้ 3-4 ตัวเลยนะครับนี่ครับ สำหรับใครที่อยากเลี้ยงนะครับนี่ครับเอาไปเลี้ยงได้เลยนะครับนี่ ออกไปเลย มา ลุ้นว่าแม่จะออกมาไหม ออกมา ออกมา ก็ได้3ตัวนะครับ สำหรับใครที่จะหาไปเลี้ยงนะครับนี่กำลัง เลี้ยงพอดีนะจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม เฮ้ย ก็คง ต้องปล่อยแล้วนะครับเพราะว่าตัวเขาเล็กเกินนะครับ อันนี้เขาเรียกหนูครัวนะครับหนูกลางไร่เขาจะอยู่เป็นครอบครัวนะครับ ก็จะไปแล้วนะครับ อยู่เป็นครอบครัวนะครับก็คือถ้าเรามาก่อก็จะได้ รูนึงก็จะได้ 3-4 ตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นรุ่นลูกนะครับ ถ้ามีแม่มันด้วยก็จะได้หลายตัวนะครับคือกอกรูเดียวนี้ก็ได้เลยนะครับ พอกินเวลาหนึ่งเลยนะครับ แต่สำหรับ2ตัว3ตัวนี้นะครับ คงต้องปล่อยเขาแล้ว ไม่อยากจะใจร้ายเกินนะครับตัวมันเล็กเกินนะครับ รู้ว่าปล่อยไปนะครับต้องไปกิน พืชไร่นะครับ ไปแล้วไปแล้วไป โชคดี ตรงที่ตัวมันยังเล็กอยู่นะครับ นี่นะครับรอยกินข้าวโพดนะครับ ไม่รู้ว่าไปขดมาจากไหนนะครับ เยอะแยะไปหมด สำหรับวันนี้ก็ กินแห้วนะครับ นี่รอยทาง หนูนะครับนี่เตียนเนี่ย เป็นรอยทาง ก็ภารกิจกอก หนูก็ เสร็จสิ้นลงนะครับ สรุปแล้วอดนะครับเพราะว่าตัวเขายังเล็กอยู่นะครับ แต่ถ้าตัวสักรุ่นใหญ่กว่านี้สักหน่อยนะครับก็จะ พอเวลาเลยนะครับพอได้คั่วเลยนะครับ คือหนูเขายังโตไม่เต็มที่นะครับก็เลย ปล่อยเข้าไปก่อนนะครับตัวมันยังเล็กเกินนะครับ เดี๋ยวปล่อยมันไปก่อนเดี๋ยวไปโตแล้วค่อยเราไปจับทีหลังนะครับ สำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับผมแนะนำให้ ใช้น้ำกอกนะครับใช้น้ำกอกแล้วก็ หรือจะใช้ไฟกากมะพร้าวนะครับจุด ไปในรูเลยนะครับเดี๋ยวเขาก็ออกมาเองนะครับ เสียดายนะครับ ตัวมันยังเล็กไปหน่อย ก็ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะทำคลิป หลากหลายคลิปหน่อยนะครับ ก็คลิปเกี่ยวกับการเกษตรแล้วก็คลิปที่เกี่ยวกับการทำมาหากินนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ